เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือว่าเงินคนแก่ สิทธิและสวัสดิการรัฐที่ช่วยเหลือกับผู้สูงอายุทุกคนมาโดยตลอด เพื่อคนแก่ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในอัตรา 600 จนถึง 1,000 บาทแบบขั้นบันได ส่วนเงินผู้สูงอายุในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้จะเข้าได้วันไหน มีเงื่อนไขการจ่ายเงินเหมือนเดิมหรือไม่ รวมถึงขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงินสำหรับผู้สูงอายุมือใหม่ จะต้องทำอย่างไร มีคำตอบอัปเดตให้แล้ว ปกติเงินผู้สูงวัยจะเข้าบัญชีทุกวันที่ 10 ของทุกเดือน เว้นเสียแต่ว่าตรงกับวันหยุดราชการ จะจ่ายให้ในวันทำการก่อนวันหยุดนั้น เดือนนี้กุมภาพันธ์ 2567 จ่ายเร็วขึ้นมาเป็นวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 เพราะในวันที่ 10 ตรงกับวันเสาร์ เงินที่ได้รับปรับเพิ่มหรือไม่ ซึ่งยังคงอัตราเดิมตามช่วงอายุดังนี้ อายุ 60-69 ได้รับเงิน 600 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ได้รับเงิน 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ได้รับ 800 บาทต่อเดือน และอายุ 90 ปีขึ้นไป ได้รับเงิน 1,000 บาทต่อเดือน ปกติแล้วการลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนถึงปีงบประมาณ ที่จะมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ดังนั้นเงินผู้สูงอายุปี 2567 ประจำปีงบประมาณ 2567 หรือตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 จนถึงเดือนกันยายน 2567 ที่ได้เปิดให้ลงทะเบียนไปแล้วนั้น ในช่วงเดือนตุลาคม 2565 จนถึงเดือนกันยายน 2566 ซึ่งผู้สูงอายุที่ต้องการรับเงินผู้สูงอายุในปี 2568 จะต้องลงทะเบียนก่อนล่วงหน้า โดยแบ่งเป็นดังนี้ ข้อ 1 มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์แล้ว แต่ยังไม่เคยลงทะเบียน จะลงทะเบียนได้ก็ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 จนถึงเดือนพฤศจิกายน 2566 และก็จะเริ่มอีกทีในเดือนมกราคม จนถึงเดือนกันยายน 2567 จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป และจะไม่มีการจ่ายย้อนหลังให้ และข้อ 2 อายุจะครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ 2568 หรือคนที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 ก็จะลงทะเบียนได้ ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2566 และลงได้อีกครั้งหนึ่งในเดือนมกราคม จนถึงเดือนกันยายน 2567 จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนถัดไป นับจากเดือนที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ เช่น เกิดในเดือนมกราคม 2568 จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งจะเป็นเดือนแรกนั่นเอง สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็จะได้แก่ผู้ที่มีสัญชาติไทย ที่มีชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้าน ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งได้ยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้ว และก็เป็นผู้ที่ไม่มีรายได้ หรือว่ามีรายได้เพียงแต่ว่าไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดไว้